Mind&Nat
<laughs> สวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วกับด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์เนี่ยถามว่าทุกคนเนี่ยถามด็อกเตอร์กันมาว่าด็อกเตอร์ยังอยู่ดีสบายดีกันหรือเปล่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ดีสบายดีกันนะคือไม่ได้ไปไหนคือใครที่ถามกันมาว่าคือแล้วรักษาการตำแหน่งเนี่ยที่แบบบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยคือยังอยู่ไหมคือด็อกเตอร์ขอพูดตรงนี้เลยว่าด็อกเตอร์ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมยังไม่มีใครเข้ามาแทนด็อกเตอร์ได้ <laughs> พูดแล้วก็ เศร้านะที่ใครหลายหลายคนคิดว่าด็อกเตอร์เป็นแบบนั้นนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยขอจะ แนะนำนะ คืออยากจะแนะนำทุกคนว่า เราได้วิจัยและพัฒนาการทำตัวโครโมโซมขึ้นมาใหม่ที่จะพัฒนาไปอีกขั้นตอนหนึ่งนั่นก็คือการวิวัฒนาการหรือ evolution นั่นเองนะทุกคนอยากรู้แล้วว่าคือตัวอะไรกันไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ด็อกเตอร์ด้วยนะ <laughs> หลายหลายคนอาจจะรู้กันดีว่าห้องนี้คือห้องทดลองลับของฉันซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ลับอีกต่อไป ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยกรรมวิธีหรือวิวัฒนาการหรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ฉันวิจัยและพัฒนาขึ้นมาเนี่ยแสงสีแดงเนี่ยจะทำให้ ใครก็แล้วแต่ที่เข้าไปข้างในเนี่ยเกิดการ evolution นั่นเองโดยตัวทดลองวันนี้ฉันขอทุกคนไปพบกับ SpongeBob SquarePants ตัวทดลองนั่นก็คือ SpongeBob สแควร์ พลา ทุกคนอาจจะรู้จักตัวนี้กันดีแล้ว <laughs> ใช่ไหม ตอนนี้มันติดเดี๋ยวเราจะจับมันเข้าไป ในห้อง เพื่อที่จะ โอเค <laughs> เท่านี้ก็เรียบร้อย
15 minutes later.
หลังจากผ่านไป15นาทีเรามาดูผลการทดลองของเรากันขอเชิญทุกคนพบกับ SpongeBob ตัวใหม่ เป็นยังไงบ้างดูดีเลยใช่ไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยฉันขอบอกก่อนนะมันจะไม่ฟังคำสั่งใครก็ตามที่ออกคำสั่งกับมันใช่ไหมเจ้า SpongeBob นี่ไงอย่างที่ฉันบอกมันก็เป็นไปตามดีแหละ
เฮ้ยนี่ทุกคน พอดีชายก็รู้มาว่าจะมีหนังเข้า Netflix หรือหนังเข้า YouTube เรื่องใหม่แหละ เห็นว่าจะเป็น SpongeBob อะไรสักอย่าง แต่ว่านะ ชายก็ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ว่ามันจะเข้ารู้แค่ว่ามันจะเข้าแล้วนะชายก็ว่าต้องเข้าวันนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวชายก็ลองถามบันนี่ซิว่าบันนี่รู้หรือเปล่า
โอ้รถไม่ค่อยดีเลยแฮะคันนี้น่ะ
บันนี่บันนี่บันนี่
โอ้ตาย
เออฉันขอขัดจังหวะเธอแป๊บหนึ่งสิ
ว่าไงชายเกิล อ่ะว่า
เธอรู้หรือเปล่าว่าวันนี้ SpongeBob จะเข้า Netflix น่ะ
โอ้ยไม่จริงไม่จริง SpongeBob ไม่เข้า Netflix SpongeBob จะมาแสดงโชว์ที่เมืองของเรา
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เอ้ยแล้วเธอรู้หรือเปล่าว่ามาเมื่อไหร่น่ะ
มาวันนี้แหละเห็นเขาบอกว่ามาที่ตึกด็อกเตอร์นะมันที่มันตื่นเต้นมากนี่ตอนนี้ก็เอารถมาซ่อมก่อนเพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นเศษเหล็กบันนี่ก็ซ่อมมันไปเยอะแล้วมันก็น่าจะขับพอได้บ้างนะ
เอ๊ะว่าแต่บันนี่เออฉันอยากจะทักกันเรื่องรถเธอหน่อยแล้วรถเก่าๆไม่เชิงรถเก่าสิรถใหม่ที่ดูเป็นรถเก่ารถเก่าที่ดูใหม่กว่าคันนี้น่ะ ไปไหนหมดแล้วหรอ
อ่ะมันทำไมเหรอ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะขายทิ้งไปหมดแล้วกัดก้อนเกลือกินบันนี่ไปซื้อขยะมาแล้วก็ซ่อม จนมันวิ่งได้เนี่ยตอนเนี้ยฉันก็ดูสิเทพมากเลยแฮะ
โอ้ยจริงด้วยเออมันก็ดูเท่ดีนะแต่ว่าขยะเยอะไปหน่อยนะบันนี่
อืม ก็มันก็นั่งได้แค่คนเดียวอะใจก็ให้ทำไงอะขยะเยอะก็ปล่อยมันไว้ในรถอย่างนี้แหละ
โอเคโอเคอ้ายเยยเยยเยวันนี้เธอชนฉันเกือบตายแล้วยังไงล่ะ
ฉันก็ตามมาละกันนะ งั้นไปเจอกันที่ตึกด็อกเตอร์นะแต่ก่อนอื่นหิวแฮะไปร้านลุงก่อนดีกว่าไปแล้ว
เอาเดี๋ยวฉันก็จะตามไปนะ
เอ้
โอ้โอ้
ยอิ่มจังเลยลุงขอบคุณมากเลยนะที่เลี้ยงบันนี่เนี่ยวันนี้เนี่ยบันนี่เนี่ยต้องขอโทษลุงด้วยจริงๆนะที่ชายเกิลมาไม่ได้อะนะแต่ว่าของที่กินทั้งหมดอะที่เป็นส่วนของชายเกิลอะบันนี่คิดว่าอร่อยทุกอย่างเลยครับลุงไม่มีปัญหาเลยมันอร่อยที่สุดเลย
โอ้ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเออ เออ
<laughs>
เอาเดี๋ยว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 ฉันเพิ่งเดินมาถึงฉันกำลังเหนื่อยมากเลยนะโอ้ยลุงลุงทำเผื่อชายเกิลไว้ด้วยเหรอแล้วบันนี่ก็คือกินของชายเกิลไปหมดแล้วเหรอโอ้ชายเกิลยังไม่ได้กินเลยชายเกิลเพิ่งวิ่งมาถึงเพราะบันนี่มีรถคนเดียวนะแล้วชายเกิลก็วิ่งมาไม่ทัน
เออ อ้าว เออ อ้าว เออ เออ อืม เออ เด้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  เด้เด้ อ่า อ่าอ่า
โอ้เหนื่อย
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า เออก็บันนี่บอกชายเกิลเธอไม่สะดวกนะลุงก็เลยเอาส่วนของเธอให้บันนี่ไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
ง่าบันนี่ไปก่อนนะลุง ง่า
โอ้บันนี
เออ ก็
่
ว่าแต่ชายเกิลเธอไปไหนมาเหรอ
เออชายเกิลก็เพิ่งเดินมาถึงเนี่ยแหละลุงชายเกิลก็วิ่งตามรถบันนี่มาน่ะ
เออก็บันนี่บอกชายเกิลไม่ว่างอ่ะนะลุงก็เอาส่วนของบันนี่ส่วนของชายเกิลให้บันนี่ไปอะบันนี่ ก็ลุงไม่รู้นะไปเคลียร์กับบันนี่เอาเอง
โอ้
ง่าย
ย เอ๊ะ
ไอ้ อุบัติเหตุ
เฮ้ย
ไอ้รถพลิกคว่ำช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยค่อยแน่ช่วยค่อยแน
<laughs> ลุ่งฉันก็ต้องไปช่วยบันนี่ไหมน่ะ
เออลุงคิดว่าไม่ต้องช่วยหรอกกรรมตามสนองแล้วแหละ
แต่ว่าฉันก็ไปดูสักหน่อยดีกว่าไปก่อนนะลุง
ไปดีไปดีชายเกิล
ช่วยค่อยเน่ ช่วยค่อยเน่ ช่วยค่อยเด้ช่วยค่อยเด้อช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหมเนี่ยว่าติดอยู่ในรถมันได้ติดอยู่ในรถตายแล้ว
<laughs> บันนี่
โอ้ตาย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 ทำไงดี
เธอกรรมตามสนองเธอแย่งฉันกินตอนนี้เธอโอ้สงสัยเธอคงเอ้ยอ้าว
วาย
ตายแล้วมันไม่ใช่แค่เหตุรถพลิกคว่ำทำไมตอนนี้มี SpongeBob หน้าผีโผล่ออกมาล่ะ บันนี่
ให้ชายเกิลบันนี่จำอะไรไม่ได้เลยบันนี่โดนอะไรไม่รู้อยู่รถก็คว่ำน่ะ
เฮ้ยฉันเห็นเธอนอนคว่ำตะแคงเอ้งเม้งฉันกำลังหัวเราะเธออยู่เลยแล้วอยู่ดีๆก็มี SpongeBob หน้าผีเอ้ยตาแดงสุดหลอนโผล่ออกมาน่ะหรือว่าอย่าบอกนะว่าจะเป็นตัวนี้ที่เธอบอกว่ามันจะมาแสดงโชว์ที่เมืองเราตรงตึกด็อกเตอร์น่ะ
ฉันว่าไม่น่าจะใช่นะเราอาจจะคิดเรื่อง SpongeBob มากเกินไปเลยหลอนน่ะ มันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุจริงๆก็ได้มันเนี่ยมันต้องมีเงื่อนงำแน่นอน งั้นเราไปดูที่ตึกด็อกเตอร์ก่อนดีกว่าว่ามันใช่ตัวที่เรา ดูหรือเปล่าไปเร็ว
โอ้ไปดูกัน
ไปเร็ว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 โอ้โหยอุ้ยงานจัดแสดงชายเกิลดูสิคนเต็มไปหมดเลยมีพี่รปภยืนเฝ้าเต็มไปหมดเลยนะ
อุ้ย เฮ้ยบันนี่ ใช่ใช่ใช่นั่นสิทุกคนเห็นหรือเปล่านั่น SpongeBob แต่ว่าเอ๊ะมันก็เป็นคนละตัวกับที่เราเจอเมื่อตะกี้นี่นาอันนี้ไม่เห็นตาแดงเป็นผีสดหลอนเลยนะอันนี้ก็ SpongeBob ธรรมดา
ไม่รู้แฮะ อันนี้เข้าฟรีไหมพี่
เข้าฟรีเข้าฟรี
เข้าฟรีแน่นะพี่เข้าฟรีครับนี่พี่คนนี้ควรจะไปกินน้ำมะนาวสักนิดหนึ่งนะ
เฮ้เชก็ว่างั้นถ้าเข้าฟรีงั้นก็เข้าไปเลยสิจะรออะไรล่ะ
โว้ ส SpongeBob SpongeBob หลอกลวง
เฮ้สปอนบ๊อบ
SpongeBob ที่ไม่ใช่ SpongeBob อ่ะหลอกลวงหมดเลยอ่ะ
ไอ้ก็ SpongeBob ในแบบของด็อกเตอร์ยังไงเล่าก็ด
ไม่เห็นูจะดูดีตรงไหนเลยอ่ะบัดนี้ว่า มันคิดดูขี้เหร่น่าเกลียดน่าเกลียดไปหมดเลยอ่ะชายเกิล
เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบ
เอ๊ะ อะไรแบบเด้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 เอ้ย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 ชายเกิลไอ้
ๆ เอ้ยไปออกก่อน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 เร็วออกก่อนออกก่อน
รีบหนีเร็วรีบหนีเร็วโอ้ยโอ้ยเอาก่อนเร็วโอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่มันอาละวาดใส่เราน่ะ
เย้ย โอ้ยฉันก็ว่าใช่แน่ๆเลยอุ้ยออกออก
หนีหนีแล้วหนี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 ชายเกิลเราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะตอนนี้นะจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยนะ
นี่ นี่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  เย้ยนี่นี่นี่ โอ้นั่นน่ะสินั่นน่ะสิโอ้มันหายไปแล้วหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ยเราต้องตามไปสืบอีกแล้วว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันหายไปจริงเหรอ
ฉันก็ว่ามันหายไปแล้วนะไหนลองดูในนี้ใหม่สิ เออนี่ก็ไม่มีแล้วนี่
โอ้ไม่มีจริงด้วยชายเกิล
นี่ก็เป็นตัวหลอน
นะฮะไม่มีไม่มีว้าย
เย้ย เออ เอา
เออมันขึ้นลิฟต์เป็นด้วยนะชายเกิล
นั่นน่ะสิขึ้นไปแล้วน่ะ เฮ้ยมานี่ฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมแล้ว
อืม ยิงขู่ ยิงขู่เลย
ไหนๆตอนนี้เราก็อยู่ในตึกด็อกเตอร์แล้วน่ะฉันว่า
ยิงขู่ ยิงขู่ เรื่องนี้ ต้องถึงหูครูอังคณาแน่นอน
ใช่
อืม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปชายเกิลเราต้องตามไปสืบว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
ฮึบ ใช่ก็ว่ามันต้องเป็นเรื่องจริงด็อกเตอร์ต้องเป็นคนทำเราต้องไปบุกถึงห้องด็อกเตอร์แล้วจัดการมัน
ใช่แล้วชายเกิลอย่าให้มันลอยนวล
ว่าแต่เธอกดไปชั้นไหนหรอ
ชั้นบนสุดเลย
ชั้น12สินะต้องเป็นห้องทำงานด็อกเตอร์แน่ๆเลยน่ะ
ใช่ ถูกต้อง
เฮ้ย
นี่เฮ้ยประตูเปิดอยู่ชายเกิลไปไปไปสืบสืบสืบ
ไปเลยไปเลย เราบุกรังโจร
เฮ้ยจะมา นี่ยิงยิงขู่ก่อนยิงขู่ก่อน
เฮ้ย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 
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจมาแล้วอุ๊ยบันนี่
ไม่ใช่ วิ
นี่มันห้องอะไรน่ะ
ห้อง นั่นน่ะสิเข้าไปดูซิชายเกิล
โอ้ยไฟสีแดง
อุ๊ยแสงนี่มันรู้สึกแปลกๆนะ
ชายก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันน่ะมันคือห้องอะไรเ
เสียงมันหลอนๆแฮะชายเกิล
เอ้ยชายเกิล
เฮ้ย หรือว่าเสียงจากตู้แอร์ตรงนี้
โอ้ไม่ใช่บันนี่
ชัวร์เลยชัวร์เลย
ข้างหลังเธอข้างหลังข้างหลังนั่น
เออชายเกิลบันนี้ว่าปิดประตูเลยดีกว่า
คือ
ง่าเราขังมันไว้ข้างนอกแล้วเรารอดตาย <laughs> รอดแล้วชายเกิลรอดแล้ว
รอดแล้ว
เห็นไหมบันนี่บอกแล้วว่ารอด
<laughs> เรื่องเล่นซ่อนแอบนี่ให้บอกเรา
ใช่ฮะมันไม่อยู่แล้วสุดยอดไป
เอ้ยไป
ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะกลับบ้านกันดีกว่า
ใช่เอ้ย
ชายเกิล ฉันว่ามันซ่อนแอบได้ดีกว่าเรานะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ ไม่น่าเข้ามาในที่ที่อันตรายอย่างตึกด็อกเตอร์แบบนี้เลย